โอ้เจ้าทางนี่
ยังบ่ทันแล้ว
ก็ตันนี่ไว้
ยันเขาเจ้าเข้าห้องน้ำ เขาก็จึงเชิญมาเขาเจ้ามาเข้าห้องน้ำ
มาของน้ำของน้ำรวมดิ
ห้องน้ำรวม
มีหน่อไม้บ่เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาเลย
เอามาแกงบ่
บ่
ลอง
มันหย่อนใหญ่แท้หน่อไม้ยังนี่
ไม่ ไปบ้าน
แม่นบ่ไปบ้านเฮ้ยนี่นะ
ไปบ้าน
น้ำปักมือเลยมันคาเครือได้แต่ มันต้องเกี่ยวเนาะมีเกี่ยวดึง
อันนั้นมีอยู่ ขายาวๆสองอันนี้
เออ
ทางปลา มีอยู่
บาทนี่ โอ้ ทักทายกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะวันนี้ก็ทั้งพ่อสร้างเพิ่นคือสิบ่ได้มามื้อนี้เงียบ จะลอยเลยพ่อพี่น้องเอ้ย น้องแต๋วของไผน้องแต๋วนี่ ของไผนี่
อ้าวลืมแล้ว
ฮะ
โอ้ย ลุงเฮิม
ของลุงเฮิม น้องแต๋วของลุงเฮิม แม่นบ่ลุงเฮิมมาหาบ่
ออกไม่ออกไปเลย
โอ้ประกาศหาประกาศหาซั่น
ข่อยบ่มีเฟซ
แม่นดีบ่ของลุงเฮิม
เลย
เจ้าจำได้
เฮิมกับบ่บุญ
เออเพิ่นใช้อันนี้เด้อบ่เดี๋ยวนี้ เนาะ
โทรหาเพิ่น
เบิ่งเบิ่งลองโทรเบิ่งเบิ่ง
โทรหา เอาน้ำมาติ๊กหนึ่งที่ใส่เททิ้งจนมัดแม่ไปทาง
ไผ
คือไปทางกอหน่อไม้
ไผไปขึ้นไป
ไว้นะ
ขึ้นทางแล้ว
ก็ลงมา
เออจอยลืมยังจอย
บ่ลืม
ลืมสบายดีป่ะลุงเด้ บ่ลืม ไว้เนี่ยประกาศหาเจ้าของว่าวุ่นวายนี่ก็ว่าป้ายรถเฮียมาหาเจ้า แบบนี้
ไม่กันชัน
ไม่ชิฟี่บ่แม่นไม่กันซัน พอสร้างมันมาติบ่นี่
มาอยู่แต่เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ด
มาเบิ่งสิบ่เพราะว่าเป็นมื้อวันศีลเนาะใช่จะว่ามื้อประหัสวันศีล เฮ้ยเมื่อวานนี่โอ้ยนี่ไม่แน่ เมื่อวานนี่เพิ่นว่ามื้อนี้ได้วันศีลว่ะเอ้านางแต๋วเพิ่นว่าวันประหัสว่ะ วานนี้วันศีลน้อยวันนี้วันศีลใหญ่
ข่อยก็เลยบ่ได้ไปใส่บาตรซะ
เออแต่เอื้อลงตักบาตรอยู่เช้านี่
ข่อยหันคิดว่าสิมาบ่ทันสร้างเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เพิ่น
ได้บ่ได้ลงซ้ำ
เลย บัดมาฮอดว่า บ่ได้มา
เราบ่ได้โทรบอกว่า
แม่ก็เลี้ยวไปหน้าเพิ่นเลย
เขาไปละ
ไปแล้ว
เออเรามาแล้วเช้านี่
เลย
มาแล้วเรา
ก็หาบเครื่องของมา
โล ฮอดใจแล้วเด้นี่
มุนมังไผดื่มไปนี่จ้ะ
ของไผนี่ อันนี้ได้ โอ้ ฮะ โอเคสัน นึกว่าทิ่มเลยนะ
จะป้าไว้ตั้งแต่เบิ่งตั้งหน้าที่
น้องแต่ว่า ไว้ให้เบิ่งตั้งหน้าบ่ล่ะว่า
บ่ได้มาหาเราแต่ลนนะเราอ่ะ
นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ให้ เก็
ของลุงเฮิม เอาลุงเฮิมกับบุญเขามา ว่าบ่รู้หันจะทางยังกินจะว่านะ แถวนี้นะป่าเนาะมันหก ก็สิใช่ค่ะ คือไข่แน่บ่ไข่นะ กินอยู่บ่ยาที่เอาให้นะ
ยังก็เป็นหวัด
ต้องยาฟรีๆเห็นนะ
ไข้ก็บ่ได้ขึ้นปานใดเป็นแต่หวัด
วัดนอนเศร้าแล้วเอ้ยก็ยังเนาะลุกขึ้นมาแต่ตักบาตรแล้วก็เอ้ยก็นอนกินยา โอ้เจ้าทางนี่
ยังบ่ทันแล้ว
เกือตันนี่ไว้
ยันเขาเจ้าเข้าห้องน้ำ เฮาก็จึงเชิญมาเขาเจ้ามาเข้าห้องน้ำ
มาของน้ำของน้ำรวมติ
ห้องน้ำรวม
มีหน่อไม้บ่เฮ้ย
เอาแล้ว
เอาเลย
เอามาแกงบ่
บ่ มันหย่อนใหญ่แท้หน่อไม้ยังนี่
ไม่ ไปบ้าน
แม่นบ่ไปบ้านเฮ้ยนี่นะ
ไปบ้าน
น้ำปักมือเลยมันคาเครือได้แต่ มันต้องเกี่ยวเนาะมีเกี่ยวดึง
อันนั้นมีอยู่ ขายาวๆสองนี่
เออ
ทางป่า มีอยู่
เกาะลง
มีก็อยู่เลิกโพดอยู่บนไดข้าม
เป็นกอหน่อไม้ไปให้นี่นะ
ของพ่อเฒ่า
ของพ่อเฒ่า
เฒ่า
คือบ่ได้เฮ็ดหยังแน่เนาะ มีแต่มันหกซื่อๆมันสิเอาล่ำเอาหยังไปเฮ็ดก็บ่ได้แต่มันแบบยังเหลือแต่หุ่นซื่อๆเออ
พยายามออกให้หมด มันเขาบ่ได้ไปไสเขาไปเสียเอาออก
เนี่ยออกไปออกมาก็เบิดนั่นนี่ก็แปลนได้แถวนี้ หน้าเฮือนหน้าซานนี่
มีแห้งแล้วบ่
อือตะ
เหนียว
ลง
ขึ้นลงไม่ได้
เดี๋ยวนั้น
ย้อนย้อนนี่
บ่เอื้อยยันว่าล่มท็อปใส่แป้นน่ะ
บ่พยายามแบบดึงมาเพลแล้ว ทิ่มเข้าไปพุ่น
โว้ยมันสิไปดีทอดพุ่น
บ่ยันมันสิดี
มันบ่ได้ออกง่ายนะแต่เอ้ยต้องเอาผ้ามาซับดุมนะ เออนี่ตัวดุมนะ พันออกก่อนพะชีนออกง่ายปานใด
เมื่อยแล้วมื้อ มาแต่เช้า
เหนียว
มาอนามัย ก่อนนั้นแน่ก่อนนี้แน่
อืม <coughs> อันนี้ก็คือแม่เราว่างพวกนี้ก็จุไปน้ำ เยอะเยอะ พอสร้างน้ำมาแต่จะมุง
ประมาณ 9 โมง 10 โมง
ได้อันนั้นได้ค่ะทีมได้ค่ะ ให้กับอยู่เพื่อนเพิ่นบ่
โดย
พอมื้อนี้หันได้เราโทรบอกเมื่อวานนี้ เราว่าสบุญเด้ยเราว่าใช่เจ้าว่าวันประหัสเมียข่อยว่าบ่อื่นนี่ได้วันศีลดับเราว่า ข่อยคือสิได้พักเบียกเด้อเราว่า สาวแต้วเห็นว่าวันประหัสว่า <laughs> เมื่อโลก็เจ้าขายขนมเบียงเต็มอยู่ในตลาดนะ
โอ้โหวันชินน่ะข้อยบ่ฮู้ว่าวันชินน้อยหรือใหญ่ ฮู้แต่ว่าวันชิน
<coughs> นะแต่ว่ามื้อนี้เขามาเบิ่งก่อนว่าคิดว่าพอสร้างอยู่นี่ ผ้ากระจาดมีจักแผ่นก็เฮ้ย
เก้า
เก้าแผ่น เอ็มนี่ก็สองเนาะขึ้นสองอันเนาะ ขึ้นสองอัน นี่มาอีกอ้อมลองให้พอสร้างเนาะแอมมึงก่อน ใครเอามันแดด เฮาบ่ได้เอามาใหญ่ไว้ เขาแต่ว่านั่นก็โอเคอยู่สั้นไว้ มัน บ่นั่นปานใด
ย้านงัวเหยียบ งัวตะแลงแฮ่งหลาย
สังกะสีแล้วเหยียบสอดก่อนนี่
เอาเปิดบ่
ฮะ
เอาน้ำเปิด
แม่เราหามยังมาคือว่าหามเครื่องของมากลายติดข้าวติดน้ำบ่
ได้เขาของกิน ก็เอาเงินให้เพิ่นเพิ่นไปซื้อชิ้นหมูไปสั่ง
เจ้าหายบ้านนี่
เลย
ซื้อชิ้นหมูใช้
หมูตายบ่ข้อยก็บ่รู้นำเพิ่นเพิ่นมาซื้อนำเขาแสนหนึ่ง
ลายเติบบ่เจอนะ
คือสิบ่ฮอดโล
บ้านนี้เสียงเพลงมาแล้วบ้านนี้
คือสิบ่ฮอดโล
บ้านนี้เนาะ จะคอยทำความสะอาดไปได้นี่ ไปเรื่อย โอ้ยยังก็สน่อยจากเมื่อพุ่นเจ้าก็
เลย
เอารถมาบ่บัดนี้
บ่
ยังมา
เมื่อวานไปเหยียบขี้เจ็บใจแฮง
ฮะ
เหยียบขี้งัว
โอ้ขี่งัวอยู่เจ้าอยู่แต่ ทางกูเจ้าไปเหยียบ
คือว่าคนบ่เห็นขี้งัวนะจะว่าไปเหยียบว่ะ
<coughs>
เต็มตีนรถ
เต็มติดรถเลย
แบบ หาให้เอาไว้ในเฮือนจ้ะ มันเปื้อน
มาพอดีแล้วอารมณ์กินมันเลย
บ่ล้าง
<coughs> ด่างเอาออกเนาะ
ล้างออกแล้ว
บ่อยากให้รถเปื้อนพอนะอยากขี่มาขี่มาก็เป็นหยังมันแห้งบ่ได้แถวนี้ คนขุดถมเลยเนาะหม่องอันนั่นน่ะ
โดย
แล้วนี่บืนนี่เรามานี่ บืนนี่เอื้อยสิได้ ไปย่อเสาบ้านเอื้อยฮักอยู่วันธาตุตอนเช้าแล้วก็ไปขึ้นบ้านน้องนาง ตอนเช้าอาชีเข้ามาช่วงประมาณ 10 โมง 10 โมง 11 โมงพุ่นน่ะ ขึ้นบ้านใหม่ บ้านใหม่น้องนางน้องมุกน้องน้ำฝน อยู่วันธาตุ แล้วก็ ย่อเสาบ้านขึ้นบ้านเฮือดเอื้อยฮัก เอื้อยเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นให้ตั้งบ้านไว้ เป็นเฮือนชงไม้ เบิ่นแต่สิมาสวยๆแน่ พอสร้างเนาะมาอยู่แต่ว่าเมื่อแต่ว่ามาบ่ได้เฮ็ดได้บ่นี่มันเป็นวัน พักผ่อนบ่นี่ นี่คำไว้ ฉันว่าสิใส่เป็นลมเลยเมื่อวานนี่บ่ได้ใส่เลยบ่
บ่ได้ใส่ ฝนตกมากันมา
ตกบ่วันหลังจากเอ้ยเมื่อ อ๋อ นี่แล้วบ่แล้วตัวนี้นี่ ตีผักกระจาดต้องใส่ไม้นิ้วและขางมันนี่เนาะ
ตามแล้วตาม บางนี่ก็ต้องใส่อันค้ำไม้ค้ำไว้สิอีกนะ
เนี่ยได้เราต้องใส่ได้เนี่ย ใส่ไม้นิ้ว วันนี้เราค้ำไม้ใช่
ค้ำไว้ใช่
แต่ว่าต้องใส่ไม้นิ้วนี่อีก
ต้องตีสองอันแนบขัดกึดแบบนี้ แล้วค้ำไว้นี่สองอัน
ตัวนี้ ยังบ่ได้เอาเนาะยังใส่อีกห้องนะ
นี่อีกลักนึง
เพราะว่าเราสิใส่สิแล้วอะ ยึดไว้
เราจะใส่ยึดอยู่ที่เก่านะแต่เราจะเฮ็ดประตูแล้วจะไปตอกยึดใช้
บ่หาเบิ่งเบิ่งน้ำสร้างเนาะวันนะ
มันต้อง ลัดขึ้นไปนี่อีกลักนึง
ไม่เสร็จไม่นิ้วยังเหลือหลายอยู่เนาะแต่เอ้ยซื้อมาเพิ่มก็อีกนั่นอยู่ให้ว่าได้แล้วบ่เงินแล้วนะ
หายแล้ว
ให้แล้วโอ้ยังบ่ได้ให้
หายแล้ว อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าเอาไปจ่าย
นี่แล้วนี่เฮ็ดประตูนี่
แม่แม่
แม่น้อย
แม่น้อย
มาพี่มาพี่เลิศเจ้าน่ะ
มามา
หยิบมาไว้
เอาขนมมาลงให้เพิ่น แม่แม่
เฮ้ย
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่เอาแล้วลุง
โอเคจ้ะ
<laughs> อิ่มแล้ว กินขนมจะได้อิ่มได้ นี่อะเพิ่นตอกได้แล้วตอนนี้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7ทั้งตัวนั้น แล้วก็ตัวนี้ 1 2 3 4ต้องใช้อีกขันหนึ่งนิ้วไม้นิ้วนี่ ใช้ขันดมหัน พอดีละเข้ามาบ่อื่นทั้งพอเราตอกไม้ตอกหยังแล้วก็ เบิ่ง อุ้ย ทางมาเป็นเล็งๆเด้อเฮ้ย โอ้ยตกใจเบิด <laughs> เออเจ้างัวสิชน โอ้สาวน้อย ขายยังล่ะ ไปหาหน่อไม้ ช่วยจะแตวไปด้านแน่ หัว ปะ เดี๋ยวนี่ก็สำบายแล้วเมื่อไรมาเมื่อนั้นเราอะ
เจ้าเห็นไหม ทุจ้ากันทุจ้ากัน
ป้าว่าได้ชื่อคุณบานมาหรอกมันนี่
ทุจ้าก่อน นี่
เห็นปะกระปูน้องขนมกระปู
เจ้าเฮ็ดที่ไหนก่อนทุจ้าก่อนเจ้าทุจ้าก่อน เจ้าทุจ้าก่อนโอ้โห
โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อ๋อบ่
อีไม่ดีมาจ้าเคย เราบ่เสีย
เพิ่นสิเอาแล้วให้ทุจ้าได้กินนี่ยุ่ม
มาหน่อยเอ้ยของคอเลย
นี่
พยายามยาที่เอ้ยเอาให้นะกินตรงเวลาเลิกไข่สิขาดไว้
ยังบ่ทันได้
ตอนเที่ยงกินได้ตอนเที่ยง
กินแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ใจเด้อ
แกลูกแกกินกระปูค่ะขนมกระปู แกกินโนดค่ะ เมื่อว่าเมื่อพร้อมป้าบ่
เมื่อบ่ เมื่อบ่
อยู่นี่บ่ สาดตอนแรกตัวไปเก็บไว้บ่ สาด เก็บไว้ผากแล้วเพื่อนไปตู้ก่อน แม่ว่าอิ่มได้ขนมนะ โอ้พระชื่อว่าฝากนะ นี่ เด้พยายามให้กินยาแก้หวัดนะแหกอันน้ำมูกเริ่มแห้งแล้ว
เริ่มมันนั่นเลยเนาะ เริ่มหันเลยเด้ ใช่ป่ะ
ซาต้องพิงนั่นอันยาตัวดีไข่ห้อนนะดีไข่วัดน้ำพร้อมได้ตัวนะ กินแต่บ่เกินบ่ได้เบิดขวดซับขาด ถ้ารู้สึกว่าคิงห้อนเนี่ยให้กินในนั่นได้เพิ่นนะ
แต่สาวนี่3คนมากินยานะ
ใคร
ลูกเชียวก็บ่สบาย
ยานั่นแหละ
เลย
เชียว
ลูกชาวน้ำพลนี่
ลูกเชียวคือแม่น้องตูนหรือบ่
เชียวทุกคน
เชียว
สองคน
โอ้
อันยังสาวแย่นะ
ไปตู้ถือย่างนะตู้มียังอะสิ้นยังนะ สิ้นหมู โอ้ดูว่าไปตู้ว่าแต่ชื่อสิ้น ชื่อสิ้นหมู เล็กบ่สำบายติ คนบ่สำบายนี่เพิ่นว่าฟังไม่บ่นี่ เพิ่นว่าฟังเองเพิ่นออกบ่ได้บ่ให้ปวกนะ
เน้ไม่จังไผ
ไผ
อัน เฮือนไม่สร้างนะ
เออ
บักลายไปขอซื้อมแล้วหั่นจักสี่ลำ
บืนก่อนก็ได้บืนเอาไปเอ้ยสิไปขอซื้อมละ บ่ไปขอก่อน
คำว่าออกนี่ก็ไปนี่ก็เลยก็สิเป็นนะ ถามแล้วหั่นนะ
แต่เช้านี่คือเห็นเพิ่นไปเพิ่นยังบ่ทันเห็นเนี่ย
ขายแล้วไปขายเครื่องมาจ้ะ
บ่บอลเขาย่างอันนั้นแน่ย่างไฟ
ย่างไฟ ไฟเป็นยังย่างไฟ
นะบ่าวรถเกาะกัน
เจือรถเกาะกันนะบ่
โดย
อันผู้รถเกาะนี่เป็นไผเป็นผู้ละสาวเจ้าบ่
โดย
โอ้
ผู้นั้นบ่จ้ะ
รถเกาะอยู่ใช่นะ
บ่ฮู้
แล้วน่ะขี่รถจักร
คือสิแม่น
เป็นแห้งบ่
แห้งอยู่
โอ้
มันหลอก
อืม
ลายบอล
เนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาจักสี่ดำสามสี่ดำก็ได้
เยี่ยมไม่ได้เยี่ยมนะ
ยกโป้บ้าง
เยี่ยม
ยกโป้บ้าง
เนี่ย
จะได้ก็ว่าโนโน
เฮ็ดได้นูนะเฮ็ดได้นูนูนะ
เฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดได้นูนูนะ หัวนูบ่หัวนูบ่ตกเตียง
เพิ่นเฮ็ดจังซี่โนโน
สุดจัด
อืม
น่ะ
ป้าเด้อเอาขนมบหวานมาให้บหวานขนมนี่นะ โอ้แถวมาวันนี้จะเสียงเพลงบาดนี้ป้าลุงเลยเนาะ
บ่คืออยู่พุ่น
อืม ใจศิลปินถ้ามาช่วงค่ำนี่สิคักได้นี่
อืม
นะก็แต่เป็นเพลงอันน่ะนั่นแน่
ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
เฮานี่ได้บูเรื่องแต่ป้าลุงน่ะสิฮู้เรื่องอยู่หรอก
เออ
เฮาบ่เคยฟัง อีข้าวยังสิใส่บ่นี่ฮัมโอ้
แน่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 อยู่บ่เป็นเลยเนาะ
เนาะ
เจ้าอยู่บ่เป็นเนาะ
นั่นนะหน้าตาก็ชื่นได้
เชิญ เฮียนก็แค่นี้
อืม แล้วอย่าไปแทงยายเราอีก โอ้ยเนาะ
แม่นอยู่แล้วนั่นก็เนาะ
แม่น มันบ่ดี แทงได้ก็บ่ดี
อืม
เป็นนักบ่ไปหาหมอก็บ่ดีเนาะ โอ้ยบ่ว่าเด็กน้อยว่าผู้เฒ่า เป็นบัดเป็นไอเดียวดิ หน่อยระวังแม่แล้วนี่แม่เป็นยากๆแล้วนี่ตัวถีกกับบ่ขี่มายันเหยียบขี้งัวโอ้ขี้งัวอยู่ทางตัวเราไปเหยียบว่ะเนาะ
งัวก็
เออ
ดีกว่าแล้วเนาะที่ได้
แล้วสิใส่
เพื่อนเพื่อน กินดินยังไทยแน่
อืม
เช็ด
พอเฒ่าแม่เฒ่ามาก็เมื่อไปหน้าแล้วสร้างมามาแล้วอะ อาหารติดขอติดขอมามื้ออื่นให้เรามา
แล้วมาเลยแล้วไปเลย
เออ
อืม กินไหมมาให้ป้ากินนะป้อนลุงนะให้ลุงกินนะ
ลุงกินนะ
เฮ้ย
อืมอืม
ว้ารถน้ำรถป้าอังลาย สิหาธงบุญป้าจัดไว้
จะบ่ต้องเมื่อน้ำข่อยได้เสียเด้
ย่างมารถเออ
อย่างเมื่อโลกกับแม่เจ้า
โดย
เกบ่
โดยว่า
เก
โอ้ยเฮือนเจ้ากับพี่ว่าไกลเติบอยู่
เกรถ
เออหั่นนะ
ว่าสิบ่ให้น้ำก้นแล้วนะ
อืมนะเบิ่งดูแต่เบิดออกเบิดออกบอกปวดเคย
มีหนองน้ำแช่หนองน้ำไปได้
เคาะอะไร ออกบ่ได้ มันแห้งอะเด้
ห้อย มีแต่ห้อย
มีแต่ห้อย
สีอันนี้ว่าใช่นี่
อุ้ยมีแต่ห้อย
น้ำยาน้ำมันนั่นน่ะ
ห้อยในลายพด
น้ำที่ว่าพอจางแล้วทุบนั่นน่ะ มาสีดแต่ว่านั่นจะ
ได้แล้วใส่ขวดน้ำแล้วมาฉีด
ยังอยู่บ่
อย่าเข้านะห้ามเหยียบน้ำได้
ออกหมดแล้วเนาะ
เจือไหมบัดแล้ววานนี่เอาฉีดใส่บอกนี่สิใส่ดินเด้
บ่อันออกหมดแล้วบ่ปวกยังอยู่บ่
ออกบ่แล้ว
แต่ห้อย
เนาะบัดนี้แถบนี้ก็เป็นบ่แล้วบาดนี้ตอนประตูบ่อยู่รถป้ามาจะอีหยังเป็นอีหยังไม่ตู้แล้วก็ อยู่แถบนี้ เป็นห้องน้ำเลย <laughs> แล้วบืนเพิ่นน่ะปลาดุงเลย จะได้เป็นรูปร่างบาดนี้นี่ทางพอสร้างเพิ่นยุดมานี่ เนาะ นี่น้องแตวเพิ่นดึงนั่นออกเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิดึงได้เขียนแต่ชุดนี้ได้แต่เอ้ยเล็กหน่อยเอาอันนี้ใหม่นะมาปิดไว้ในแถวชุด
เอาไว้พี่ว่าพี่ พี่เลย
โชคดีบ่
เอาไว้หน่อย
ไว้นี่ได้เดี๋ยวแตวทางป่า
นำไปแล้วเลย
นั่นได้มาปกนี่ได้ปกชุดมันนี่
นี่นะเสาตัวนี้ก็จะว่าค้ำถึงเจ้าเนาะ
ขึ้นมองดูค่ะ
ค้ำนี่นะ บ่ถึงก็ต่อเอาได้อยู่
เป็นเสากลางสิ
นั่น เสานั่น
พอดี อีกหน่อยหนึง
แบบว่าบ่พอดีได้เขาตอกกันไม่ใส่อันนั้นมันแล้วก็เฮ็ดบอนค้ำมันเลยนะ นี่
พอสร้างแล้วก็ เราได้อีกอันหนึ่งใครอยู่เนาะมาค้ำตัวนะฟังนะ มันแน่นเวลาตีปากกระจาดนะ
ต้องค้ำแล้วบ่ค้ำมันแล้วเนาะ
แต่มันบ่สูง
สูงก็ต่อเอา คือไปสั้นก็ต่อได้นั่นน่ะนี่ต่ออยู่ตัวนี้ก็ได้
ตัวก็ไม่นี่ก็ได้ไม่เฉียนเท่านี้ไม่นี่นี่ เราต่อเอา ตอนแล้วนั่นก็ละยังว่ากัน
นั่นก็ไม่อันนี้คำว่ามันพอ
ได้อีกอันหนึ่งใครอยู่เนาะ พออยู่ได้อันเดียวลายหนึง
ถ้ามันพอแล้วตีแนบสองอัน
บออันนั้นหันเฮาก็ชื่อไม่จำใครมา แนบฝานะ ทางเมืองบื้นเอื้อยสี ซ้ำที่มาไว้ได้ไว้ สิได้พอสร้างให้พอสร้างโทรหาว่าเราว่าอะไรกัน
อายุนี่ก็นี่แล้วพอดีด้วยกัน
คักได้นั่นก็ เนาะพอดีพากระจาดตั้งขึ้นเลยเนาะ
เขาก็ตีไม้เขาตีไม้ใช่ป่ะ
เต็งว่าเอ็นหนังสีเปียว
ตีไม้ใช่นี่ พอดีแล้วมันล็อกกับมันนั่นเลย ไม่เส้นพวกนี้ให้ลาดต่อใส่ก็ได้ได้นี่
แม่นได้นะตัว
กับตัวนั้น ก็ถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้ยเหลือเพื่อ
บ่ค้ำกลางมันก็
ค้ำแล้วมันผักกระจาดมันก็บ่แน่นแล้วมันบ่ค้ำกลาง
ใส่สองอัน
อันนี้กระเทิบนี่ก็ FC เพิ่นว่าบ่ต้องใช้ผักกระจาดดอกปล่อยโล่งเลยเพราะว่าเฮากั้นนี่เด้
โอ้ยปล่อยโล่งอยู่แล้วกระเทิบนั่นน่ะ
แต่ว่าเอาว่าแม่เรายังนึ่งข้าวอยู่ใส่หรือว่าใช้ผ้านึ่งให้เราบ่
ถ้ามี
เพราะว่ามันสิขี้ร้ายเนาะเอาใช้ฝาเนาะ นั่งดินนั่งหัว
ปล่อยโล่งเลยถ้าสมมุติว่าสินึ่งวงใดก็กั้นเอาเพราะว่านั่นน่ะก็พอได้
พอเฮือนครัวติ
แม่น ถ้าสิไปกั้นเบิดให้ก็
มันบ่แม่นหม่องนั่งดินคือเก่าเลยเนาะ
เป็นทึบเป็น
แล้วก็ทำเตียงอันใดมีเตียงอีกอันหนึ่งมาไว้ตั้งไว้นั่งดินนั่งหัวพอดีเลย
บ่ยากดอกคนหนึ่งเขา ใส่เต้ามันคือเพิ่นก็เอาเข้าในคือเก่า
โอ้ยเข้าในบ่ได้เพอเฮากั้นมันเอ้าเลย
มีสามนั้นเข้าในสองนี่คือเต็มแล้ว แล้วก็ถ้ามีอันนั้นน่ะ
เตียง
นอกอีกอันนึง
เตียงอีกอันหนึ่งโอ้ นั่งกินขนมง่วยๆได้ใช่ไหมบ่อิ่มบ่ มื้อแน่มื้อแน่เบิ่งดูกินนำแน่
อิ่มนะแต่ลูกยังบ่ได้อิ่มอะ
เนี่ย
อิ่ม
แสดงว่าแซ่บถึกปากเขานะฮะ นั่งกินเอากินเอา ไปซั่นเนาะ ประมาณนี้ป้าลุงเอ้ย มามื้อนี้มาเบิ่ง ดีแล้ว มื้ออื่นสาวบุญมาสิได้ซื้อเครื่องมาเพิ่ม ว่าตัวใดมันขาด
แม่น
แม่น ไปแล้วนั่นก็ เอาไม้ของไผ่ก็ขึ้นตั้งเป็นหลักก็ได้ ได้ว่าตรงนี้นี่นะ
ได้ อันนั้นน่ะ ไม้ของไผ่สี
แต่ว่าข้อยว่าไม้นิ้วสิงามกว่า ค้ำไว้ตีผักกระจาดเอาซ้อนกัน
แต่ว่าต้องซ้อนสอง
ซ้อนสองคือตัวละตีเทิงนี่
บ่พอนะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แนบฝาได้ตัวนะ นี่เราใช้อีกขั้นหนึ่งก็แล้วบ่ได้นี่ ยังเหลือแต่อันเดียวนี่ นี่เราตีได้ลงมาได้นะ ยังเหลือแต่ใช้อีกขั้น ใช้อีกอันหนึ่ง
สองสามพุ้นแล้วตัวน่ะ อีกสามขั้น อีก
สามขั้นบ่
เพื่อคอนขึ้นชุด
นั่นก็ยังเหลือหลากหลายหนึ่ง อื่นน่ะเรามากเราสิใส่แป้นลมได้ถ่า ทางเบิ่งนั่นแหละ ไปเตี้ยบาดนี้ เมือบ่
เมือแล้ว
สิย่างเมือบ่
โดย
ชมวิวติ
<laughs> ย่างชมวิว อยากย่างก็ย่างเด้อ บ่ย่างนำไผเด้
บ่ชมวิวนำไผได้บ่
บ่ เมื่อยอยู่เดี๋ยวนี้ กินยาแก้ปวดหัวอยู่ ว่าแต่สีไส้ขนาดป้ายังเจ็บหัวสีไส้เอ้ย
กินยาหลัก
เออ ยาแก้หวัด เอ้ยลูก
มีหยังอะนะ
เกลือ <laughs> ไป สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ สบายดีเด้อ โดย ไป รอถ้าติดตามนำกันอีกมื้ออื่น ป้าลุงเอ้ย เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ มื้อนี้ทางช่างเพิ่นหยุด โดย สบายดี